สวัสดีครับ Eakcoding นะครับ Mercedes-Benz CLS นะครับติดตั้งจอ Android 2.3 นิ้วตัวท็อปที่ไม่มีใครมีแน่นอนนะครับ เฉพาะ Eakcoding สั่งผลิต พร้อมกล้องหลังและเปลี่ยนประตูลำโพง ลำโพงประตูทั้ง 4 บาน เพราะเดิมมันเป็นกระดาษเปื่อยหมดแล้วนะฮะ แล้วก็บันทึกเหตุการณ์ มาดูนะครับ นี่นะครับ จอ 12.3 นิ้ว เข้ารูปที่สุดนะครับ ยังไงก็ดีกว่า 10 นิ้ว ไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องจริง <laughs> นะครับ นี่มืดแล้ววันนี้ โอ้ย เปลี่ยนลำโพงด้วยนะครับ เป็นลำโพง Hertz Disney Plus ดูได้ Netflix ดูได้ตามปกตินะครับ กล้องหลังปึ้งเข้าไป โอ้โห ชัดขี้แตก <laughs> ระบบเดิมนะครับ ใช้งานได้ตามปกติ ปิ้ว นี่ CLS System No ช่างมัน ทำสองจอครับ โอ้ เพลงกล่อมลูกนอน
Head southeast.
โอเคครับ Apple CarPlay ครับ เสียงดีขึ้นแน่นอนนะครับ ลำโพงมันแตกแล้ว <laughs> เปลี่ยนใหม่หมดทั้งคัน